นี่ขนมโดนัท ป้าตาลเขาซื้อส่งมาให้น้องวายุเนาะเออ ก็น่ากินอยู่นะ ดูสิโอ้น่ากินมากเลย โดนัท โดนัทอะไรเนี่ย ยิ้มยิ้มเหรอเออ เนาะป้าตาลเขาซื้อมาให้น้องวายุเนาะโอ้สี่แพ็คเลย ขอบคุณนะป้าตาล น้องวายุขอบคุณเนาะ นี
อืม่
ขนมป้าตาลซื้อส่งมาให้น้องวายุกินใหญ่เลยกินตั้งหลายชิ้นแล้ว อืมอันนี้ยายก็ลองถ่ายเนาะ คนซื้อเขาจะได้ดีใจเนาะเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้เนาะ ป้าของน้องวายุ
อืม
วายุกินมาตั้งหลายชิ้นบอกอร่อย อืม
แบบมาก
ขนมโดนัท อร่อยกันใหญ่เลย
เอาเลยจัดกันไปเลย
ตาสิงห์บอกโอ้อย่างนี้กินกับกาแฟอร่อยมาก
อืม
<laughs>
เยี่ยม
น้องวายุกินหลายชิ้นแล้วติดคอ กินนมแล้ว
อืมใช่จะกินกับนม
<laughs>
กินกับนมอร่อย
อืม
เอาโดนัทติด
อ้าวมันอร่อยจริงๆขนมเขานุ่ม โดนัทนุ่ม ยี่ห้ออะไรนะยิ้มยิ้มเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ อ๋อยิ้มยิ้มถูกแล้ว
อืม อืม อร่อยจริงบอกต่อ
โดนัท โดนัทกินกับนมนะเดี๋ยวดูซิจะอร่อยไหม
เผื่อใครจะซื้อ อร่อยสิลูก อืมระวังติดคอลูกพอโดนน้ำจะฝืดคอ กินต้องเคี้ยวให้ละเอียด
อร่อย
อืม ขนมเพิ่งมาส่งเนาะตาหลานเลยอร่อยกันใหญ่เลย ตาสิงห์บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกินกับกาแฟสักหน่อยว่าอย่างนี้เลยตาสิงห์อ่ะ
น้องยังกินได้ไหม
น้องวายุกินกับนมได้แต่ห้ามกินกับกาแฟลูก
เอา
ใช่ ป้าน้ำตาลซื้อมาให้สี่แพ็ค อืม แต่ตอนนี้ตาหลานอร่อยกันใหญ่จะหมดแพ็คอยู่แล้ว
อืม คืออะไร
<laughs> อืม อร่อยจริงเนาะบอกต่อ
น้ำตาลไม่บอกว่าน้ำตาล น้องบอกว่าอยู่กับน้ำตาล
น้ำตาล
เอาไว้กินกับขนม
อืมอร่อย
กินขนม
ใช่ไง
นึกว่าตาลชื้น
จิ้มนมอะไรก็ได้นะ นมข้น
อืม
นมข้นหวานนะจิ้มได้อยู่ หนูไม่ทำอย่างนั้นลูกไม่เอา เพราะนมจะหกมันเสียของ อันนี้เนาะก็ให้ป้าตาลเขารู้เนาะว่าเขาซื้อส่งมาเนาะก็อร่อยเนาะทุกคนกินกันอย่างอร่อยอร่อยเนาะ
แล้วสิ่งกินกับไหม
เอาไปให้ตาทวดมั่งแล้วตาทวดยายทวดของน้องวายุเนาะอายุแปดสิบสองกันแล้วทั้งคู่เลย
อืมอยากกินกับผมแล้ว
ก็เอาไปให้กิน มีอะไรก็ต้องแบ่งให้ตาทวดยายทวดกินกันตลอดแบ่งกันกิน
หนูได้ยินว่าหนูอายุแปดสิบสอง
ตาทวดของน้องวายุ อายุแปดสิบสอง แปดสิบสองก็ยังทำนานะ ให้ตาทวดออกไปให้ดูแลน้ำแล้วก็ จ้างเนาะก็จ้างจ้างทำกันนั่นแหละจ้างหวานจ้างไถจ้างปั่นทุกอย่าง ก็อายุมากแล้วเนาะก็ได้แต่ดูน้ำกัน
เนี่ยอย่าง
อืม น้องวายุบอกอร่อยกินใหญ่เลย อืม
แล้วถึงจะก็หนูอยากกินกับอ่ะ
อืม
อันมันน้ำตาล
อืม
ก็คือว่ามันทิ้ง
อ้าวตาสิง ทำอะไรน่ะ
เก็บไม่ออก
อืม
เอาไป
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอานมสดให้จิ้มดีกว่าอร่อยอ้าวสวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวยายไปเอานมสดให้เขาก่อนเนาะ
ฮะ ใส่นมสดที่ไหนอ่ะ นมสดคืออะไร
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ๋อ บ๊ายบาย
อ่าตาสิงบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
นี่น้องวายุกิน นี่ไอติมไอติมแท่งเนาะไอติม นี่ <laughs> กะทิ <laughs> กินคล้ายๆคล้ายๆนั่นน่ะเนาะไอศครีมมันนะลูกเนาะอร่อย รสนี้อร่อยอยู่ หลังจากกินขนมแล้วก็กินไอศครีมต่ออีกแล้วอร่อยมากๆรสนี้อร่อยมาก เขามาขายถึงหน้าบ้านน้องวายุเนาะ <laughs> กินดีๆลูก รีบกินเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันละลายเดี๋ยวมันจะหยด รสเนี้ยอร่อยมีหลายรส
แต่ไม่ใช่เรียกรสนมวัว
รสนมรสกะทิอันนี้รสกะทิหอมกะทิมากเลยเขาใส่กะทิเยอะอร่อยอยู่
กะทิเหรอ
น้องวายุเขาไม่กินทุเรียนก็เลยไม่เอารสทุเรียนไม่ให้มีรสทุเรียน น้องวายุเขากินไม่ได้เขาอ้วก ตั้งแต่เล็กๆมาแล้วลองเอาป้ายปากหน่อยอ้วกเลย <laughs> เขาไม่ชอบกินทุเรียนมันแรง
อืมควันออก
อืม อืม มันเย็นนะลูก
อืม
นี
เราจะไป
่ โอ้ยกว่าจะหมดยายเมื่อยแล้ว แค่นี้ก่อนเนาะดูน้องวายุกินแค่นี้แหละดู